สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันปีใหม่ 2569 คุณแม่ลีน่าในฐานะตัวแทนของประชาชนทั้งประเทศ มากราบขอบคุณท่านตำรวจตระเวนชายแดน ที่ท่านได้เสียสละปกป้องเป็นแนวหน้ารบกับพี่ทหารนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เราไม่ลืมพระคุณท่านเลยที่ท่านเสียสละปกป้องอธิปไตย วันนี้แม่ก็เลยเอาเสื้อยืด สีดำเพราะว่าตชดจะใส่สีดำนะคะท่าน มีกางเกง มีถุงเท้าเนี่ยถุงเท้าสีดำกางเกงขาสั้นสีดำเพราะว่าแม่เป็นห่วงแล้วก็เสื้อยืดสีดำนะคะ มามอบให้ท่านในนี้เป็น100ตัวแหละ ขอบคุณท่าน ขอให้ท่าน ทั้งพี่ทหารทหารพรานท่านตำรวจตระเวนชายแดน ที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยทำให้คนไทยทั้งประเทศมีความสุข วันนี้แม่ในฐานะตัวแทนของประชาชนมาอวยพรให้ท่าน ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ แล้วก็ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงปลอดภัย เป็นที่พึ่งของประชาชนต่อไปนะคะ ขอบคุณท่านมากที่ท่านกรุณาเสียสละ เป็นวีรบุรุษนักรบผู้กล้าทั้งทหารพรานท่านตำรวจตระเวนชายแดน แล้วก็ท่านทหารบกทหารอากาศ ทหารเรือทุกท่าน ทั้งประเทศคุณแม่ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณผู้ชมคะ 2569 นี่คือวีรบุรุษ นักรบผู้กล้าของประเทศไทยนะคะ ซึ่งตอนนั้นอยู่ที่ปราสาทตาควายกำลังดูแล ควบคุมอยู่นะคะมิให้เขมรบุกรุกเข้ามานะคะ คุณผู้ชมเจ้าขาวันนี้คุณแม่ก็เลยถือโอกาส เป็นตัวแทนของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะคะ มาสวัสดีปีใหม่อภิที่จะไปก่อนมาสวัสดีปีใหม่ แล้วก็กราบขอบคุณท่านทหารทุกท่านทั่วประเทศเลยนะคะ เป็นวีรบุรุษผู้กล้านักรบผู้กล้านะคะ ที่ท่านเสียสละนะคะ ปกป้องอธิปไตยของไทยทำให้คนไทยทั้งประเทศได้มีความสุขอยู่อย่างสงบและมีความสุข ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ขอให้พวกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงปลอดภัย ขอให้ท่านเป็นที่พึ่งของประชาชนตลอดไป
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยวูบ
ครับ
แม่วูบ
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาสวัสดีปีใหม่นะคะ 2569 กับนักรบผู้กล้าวีรบุรุษ ที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยนะคะ นี่คือทหารผู้กล้าวีรบุรุษของเรานะคะ วันนี้คุณแม่เป็นตัวแทนของคนไทยมากล่าวขอบคุณ น้องทหารทั้งหมดทั่วประเทศเลย แล้วก็อยู่ที่นี่นี่คือปราสาทตาควายนะคะ ให้น้องทหารวีรบุรุษ นักรบผู้กล้าของเรานะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ ชีวิตนะคะ ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยเป็นที่พึ่งของประชาชนต่อไปนะคะ แล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านที่เสียสละ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้คุณแม่ลีน่ามาสวัสดีปีใหม่ 2569 ให้วีรบุรุษทหารผู้กล้าของเรานะคะ ซึ่งอยู่ที่ทมดาถนนท่าเส้น จังหวัดตราดค่ะ มอบให้ท่านนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงปลอดภัย แล้วก็เป็นที่พึ่งของประชาชนตลอดไปขอกราบขอบคุณท่านที่กรุณาเสียสละนะคะ ที่ปกป้องอธิปไตยของไทยให้คนไทยได้อยู่อย่างมีความสุขกราบขอบพระคุณค่ะ